นางเอกของยำในครั้งนี้คือนี่ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อราดซอสฉ่ำๆอ้าวแซ่บ ค่ะเรามีแขกรับเชิญค่ะ เป็นเชฟเท่าแขนของจริงแล้วนะคะ
ครับ
เอบีวาซาบิครีมซอสของเรานะคะ เสร็จเป็นหนึ่งยังมีอีกหนึ่งใช่ไหม
ไม่หนึ่ง
ก็คือลืมบอกไปว่าวันนี้เราจะมาทำทั้งหมดสองเมนูด้วยกัน เมนูที่สองไม่ต้องใช้กระทะเนาะ
ไม่ต้องใช้กระทะนะครับนี่
โอเคเคาะเตาอบ โอเค
เตาอบอย่างเดียว
ทาดาเข้าสู่เมนูที่สองของเรานะคะเชฟ
ครับผม
เมนูที่สองเป็นเมนูอะไรนะคะ
อ่าเป็นกุ้งอบนะครับยำไหลบัวนะครับอ่า
กุ้ง ย่าง กุ้งอบ
ยำไหลบัวใช่ครับผมอ่าต่อไปนะครับนี่เลย
ยำไหลบัว
เนยครับผมเนย
เนย ใช้เท่าไหร่คะเชฟประมาณสัก
อ่าประมาณสองร้อยกรัมครับผม แล้วก็ใส่พาสลีย์นิดนึงครับ
แล้วยังไงต่อคะเชฟ
ความความสดอ่าเดี๋ยวเราจะทำกุ้งเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราจะผ่ากุ้งก่อนผ่าทั้งหัวทั้งตัวเลยครับ
ค่ะ อ๋อ แผ่กลางออกมาให้เป็นแบบผีเสื้อเขาเรียกเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราต้องเอาเส้นอื้อออก
เราต้องเอาออกนะครับตรงนี้มันจะแยกครับอ่าตรงนี้จะเป็นขี้จะเป็นอึอ่าครับผม
อ๋อตรงตรงนี้ อ่า ตรงนี้ขี้ ขี้กุ้ง ขี้ขึ้น
ใช่
ขี้ขึ้นสมองค่ะ
ใช่ครับ โอเคครับเราแบะไว้ครับอืมนี่แบบนี้เลยครับ
แปะไว้ แปะไว้ เรามีความรู้สึกว่ากุ้งลายเสือเนื้อมันแบบ
แน่นมาก
แน่นแล้วใหญ่กว่ากุ้งแม่น้ำเนาะ
แน่น ครับ ใหญ่กว่าครับ
เออ แบบ
แต่เนื้อเนื้อแน่นมากที่
อร่อยอะ เต็มปากเต็มคำ
ใช่
ฉ่ำ ฉ่ำเวอร์ ใครอยากให้เชฟมารายการเคาะกระทะบ่อยๆ คอมเมนต์มาได้นะคะ คอมเมนต์ว่าอะไร
<laughs> ไม่ต้องมาอีกแล้ว
อืม ขั้นตอนต่อไปคือเราทาเนยฉ่ำๆเลยเนาะ
<laughs> ครับทาฉ่ำๆเลยครับ
อืม
อืมเอาอันนี้ไปเข้าก่อนครับเข้าตู้ก่อนเพื่อให้มันสุกระดับระยะหนึ่งก่อนครับ
อ๋อ โอเค
แล้ว
A few moments later.
หลังจากที่เราเตรียมกุ้งนะคะ ที่กุ้งลายเสือสองตัวนะคะ
ครับผม
แล้วก็ทาเนยผ่าล้างเรียบร้อยแล้วเข้าเตาอบไปเรียบร้อยนะคะ เราก็มาท
อ่าเป็นยำไหลบัวครับเป็นน้ำยำก่อนครับอ่า
ำน้ำยำอ่าไหลบัวส่วนผสมนางเอกของยำในครั้งนี้คือนี่ ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อบางที่ก็เรียกสายบัว บางที่ก็เรียกไหลบัว มันต่างกันยังไงอะเชฟรู้ปะ
ใช่ครับผม เอ่อไหลบัวจะอยู่ใต้น้ำนะไหลบัวแต่ถ้าเป็นบัวก็จะอยู่บนน้ำขึ้นมาจากใต้ดินอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ เชฟจะเป็นบัวใต้น้ำ
เอ่อโอเคเดี๋ยวเรามาปรุง
โอเคอ่ะเรามาเคี่ยวน้ำอันนี้ก่อนเนาะ
ครับใช่
อ่ะเราเปิดเตาไว้ให้ นี่แล้วก็เคี่ยวน้ำปลากับ
น้ำตาลครับผม
น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาล
อ่าน้ำตาลมะพร้าว ละลายพอเลยครับ
ละลายแล้วนะคะเอา
ครับ
พริกเผา
อ่า
อ่าแล้วก็ใส่มะนาวลงมาใช่ไหมคะเชฟน้ำปลา น้ำปลาเราใส่ไปแล้ว
น้ำตาลละคนครับ
แล้วก็ต่อด้วย
ชูรสนิดหน่อยหนึ่งช้อนชา
ผงชูรส ผงนัว
ไม่รู้
นี่น้ำยำก็จะประมาณนี้นะคะ
ข้นๆหน่อยนะ ใส่พริกเลยครับใส่พริกใส่กระเทียม
เผ็ดนะ
โอเค
พริก กระเทียม
เตรียมนะครับอ่าเอ่อ
มะเขือ
มะเขือเทศนะครับ
แล้วก็นางเอก
นางเอกของเรานะครับใส่ฟืบเข้าไปหอม
หอม
หน่อยครับผม นะครับสีสันมันหน่อยครับ
ได้ ได้แล้วนะคะกุ้งของเรา ว้าวโหดูนี่น่ากินมากกุ้ง
แตง
ราดเลยนะคะเชฟ
ราดเลยครับผมใส่ด้านบน
นี่ไหลบัววู
โอ้โห
โอเค เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูกุ้งลายเสืออบเนย เอ่อราดด้วยยำ
ไหลบัวครับ
ไหลบัวนะคะ
ยำไหลบัวครับ
นี่ น่ากินแซ่บแล้วเป็นเมนูฟิวชั่นนะคะที่ทำได้ที่บ้านง่ายๆเลยค่ะขอบคุณนะคะเชฟที่วันนี้มาร่วมรายการกับเราในรายการเคาะกระทะนะคะ
ครับผมครับ ครับผมยินดีครับผม ครับผมครับ
แล้วก็ทำเมนูที่แปลกพิสดารที่คุณแม่ทำคนเดียวไม่ได้นะคะ ต้องมีเชฟมาช่วยอย่าลืมนะคะสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจกับคุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
สำหรับใครนะคะที่อยากจะให้คุณแม่ทำเมนูอะไรต่อไปนั้นคอมเมนต์ให้คุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณ seafood ตัวใหญ่ๆนะคะกุ้งลายเสือตัวใหญ่เท่าแขน มาให้เรานะคะในวันนี้จากเพจหลงมาแล้วจังหวัดภูเก็ตนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะทิ้งเพจไว้ให้ด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ มาค่ะคุณแม่จะชิม ราดซอสฉ่ำๆแล้วนะคะหนึ่งสองสาม อ้าว แซ่บ เด็ด เนื้อกุ้งแน่นมากแล้วก็ ไหลบัวกรอบๆนะคะรวมกับน้ำยำคือเข้ากันมากค่ะ คุณแม่ confirm เชฟชอบผู้หญิงแต่งหน้าหรือผู้หญิงไม่แต่งหน้า
ไม่แต่งหน้าดีกว่าครับเพราะว่าธรรมชาติ
อืม ลงโทษ
ลงโทษ <laughs> เอาละครับใส่คนได้เลยให้มัน
อ๋อตะลอมตะล่อมตะล่อมนะคะ
ตะล่อมตะล่อมตะล่อมมนุษย์มนุษย์ก็ได้ครับ
คนค่ะ
<laughs> ยี่สิบบาทเอ่อมุกนี้ซื้อมายี่สิบบาทห้าบาทสิบบาท
ห้าบาทสิบบาทห้าบาทสิบบาท